You are listening to Pawthology Vet Med Podcast, a podcast for veterinarian.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pathology Vet Med Podcast กับ Medicine คลินิกนี้มีคำตอบครับผม วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกนิดนึงนะครับ ในหัวข้อที่ผมว่าเจ้าของหลายๆคนน่าจะเคยเจอหรืออาจจะกำลังกังวลอยู่ นั่นก็คือเรื่องภาวะน้ำหนักลดในสัตว์เลี้ยง
ค่ะ เป็นเรื่องที่เจอได้บ่อยเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งเรื่องนี้มันสำคัญนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่สัญญาณแรก ๆ เลยของปัญหาสุขภาพอื่น ๆ ที่อาจจะซ่อนอยู่ข้างในก็ได้ วันนี้เราเลยอยากจะมาเหมือนกับกลั่นกรองข้อมูลสำคัญๆกันว่ามีประเด็นไหนที่เราต้องจับตาดูเป็นพิเศษบ้างครับ
ใช่เลยค่ะ คือภาวะน้ำหนักลดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอาการที่ไม่จำเพาะเจาะจงมากๆเลยนะคะ คือมันบอกไม่ได้ทันทีว่าเป็นโรคอะไร แต่ว่าการที่เราทำความเข้าใจมันอย่างเป็นระบบเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะมากค่ะ อย่างแรกเลยเราต้องแยกให้ออกก่อนนะคะว่าน้ำหนักที่ลดลงเนี่ยเป็นแบบที่เราตั้งใจให้น้องลดหรือเปล่า เช่น บางทีกำลังคุมอาหารเพื่อลดความอ้วนอยู่ อันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่ง
อ๋อครับ อันนั้นคือตั้งใจลด
ใช่ค่ะ แต่ที่เราจะเน้นกันวันนี้คือแบบที่ลดลงเอง โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจหรือบางทีไม่รู้สาเหตุด้วยซ้ำซึ่งโดยทั่วไปนะคะ ถ้าเราดูแล้วน้ำหนักตัวของน้องหมาน้องแมวเนี่ยหายไปประมาณ 5%หรือถ้าถึง 10%ของน้ำหนักเดิม อันนี้เราถือว่ามีนัยสำคัญทางคลินิกแล้วนะคะ ควรจะต้องเริ่มสืบค้นหาสาเหตุกันอย่างจริงจังแล้วค่ะ
5-10%
อืม
ถ้าน้องหมาหนัก 10 โล หายไปโลนึงนี่ก็ 10%แล้วเห็นชัดเลย
ใช่ค่ะ ถือว่าเยอะแล้วค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าครับ ขั้นแรกสุดถ้าเราสงสัยว่า เอ๊ะ น้องน้ำหนักลดหรือเปล่า เราควรจะดูที่อะไรก่อนดีครับ
จุดแรกเลยนะคะ ที่ต้องพิจารณาคือเรื่องพื้นฐานที่สุดเลยค่ะว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเขาได้รับพลังงานจากอาหารเพียงพอหรือเปล่า
อ๋อ คือดูว่ากินพอไหมนั่นเอง
ใช่ค่ะ บางทีเจ้าของอาจจะไม่ได้สังเกต หรืออาจจะประเมินความต้องการแคลอรี่ของน้องเขาต่ำไปนิดนึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มสัตว์ที่ยังอายุน้อยกำลังโต
พวกเบบีนี่ต้องการเยอะเลย
ใช่ค่ะ หรือพวกพันธุ์ใหญ่ ๆ หรือพวกที่ทำกิจกรรมเยอะมากๆ พวกหมาทำงานหมาที่ออกกำลังกายตลอด
พวกพลังล้นเหลือ
ค่ะ พวกนี้เขาก็จะต้องการพลังงานสูงกว่าปกติอยู่แล้ว
แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าแค่ไหนถึงจะพอ มีหลักการดูคร่าวๆไหมครับ
ก็อาจจะลองดูข้อมูลที่ข้างถุงอาหารก่อนได้ค่ะ เขาจะมีguideline บอกไว้ หรือถ้าจะให้ประเมินคร่าวๆนะคะ อาจจะใช้ตัวเลขประมาณ40-70 กิโลแคลอรี่ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน
40-70 กิโลแคลอรี่กิโลกรัมวัน อืม ครับครับ
ค่ะ แต่อันนี้ก็เป็นแค่ค่าประมาณนะคะ มันจะแตกต่างกันไปในแต่ละตัว แต่ก็พอใช้เป็นจุดเริ่มต้นได้ค่ะ
ครับผม เข้าใจครับ คือเช็คก่อนเลยว่า ปริมาณอาหารที่ให้เนี่ย มันน่าจะพอสำหรับขนาดตัว อายุแล้วก็กิจกรรมของเขา
ถูกต้องค่ะ ทีนี้พอเราค่อนข้างมั่นใจแล้วนะคะ ว่าเรื่องปริมาณพลังงานจากอาหารเนี่ยไม่น่าใช่ปัญหา คราวนี้แหละค่ะ กุญแจสำคัญมากๆเลยที่จะช่วยเราแคบวงสาเหตุลงได้ ก็คือเรื่องของความอยากอาหารของน้องค่ะ
ความอยากอาหารหมายถึงว่าเขายังกินดีอยู่ไหมอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ เราจะแบ่งสัตว์ที่มีภาวะน้ำหนักลดเนี่ยออกได้เป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆ เลยนะคะ โดยดูจากความอยากอาหารนี่แหละ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่น้ำหนักลดร่วมกับมีความอยากอาหารลดลง หรือบางทีก็คือเบื่ออาหารไปเลยไม่ยอมกิน
อ๋ ผอมลงแล้วก็กินน้อยลงด้วย
ใช่ค่ะ ส่วนกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่น้ำหนักลด แต่ว่าความอยากอาหารยังดูปกติ หรือบางตัวอาจจะกินเก่งกว่าเดิมด้วยซ้ำที่เราเรียกว่ากินจุหรือ polyphagia
โอ้โห อันนี้น่าสนใจมาก กินเยอะแต่ผอมลง
ใช่ค่ะ การที่เราแยก 2 กลุ่มนี้ออกจากกันได้ตั้งแต่แรกเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแนวทางการวินิจฉัย หรือการคิดถึงสาเหตุที่เป็นไปได้เนี่ยมันจะต่างกันค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ งั้นเรามาลงรายละเอียดกลุ่มแรกกันก่อนไหมครับ พวกที่น้ำหนักลดแล้วก็กินน้อยลง หรือเบื่ออาหารไปเลย ในกลุ่มนี้พอเรารู้ว่าเขากินน้อยลงแล้วเนี่ยคำถามต่อไปคืออะไรครับ
ค่ะสำหรับกลุ่มแรกที่กินน้อยลงหรือเบื่ออาหารนะคะคำถามสำคัญถัดมาก็คือ ต้องพยายามแยกให้ได้ค่ะว่า น้องเขากินไม่ได้ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า can't eat หรือว่าเขาไม่ยอมกินหรือไม่อยากกินเองที่เรียกว่า won't eat
อ๋อ กินไม่ได้กับไม่ยอมกินมันต่างกันยังไงครับ
ต่างกันที่สาเหตุเลยค่ะ พวกที่กินไม่ได้หรือ can't eat เนี่ย จริง ๆ แล้วตัวน้องเขาอาจจะยังมีความอยากอาหารอยู่นะคะ อาจจะยังเดินมามองอาหารดมๆทำท่าสนใจ แต่เขามีอุปสรรคบางอย่างทางกายภาพ ที่ทำให้เขากินอาหารเข้าไปไม่ได้ หรือกินได้ลำบากมาก
อุปสรรคทางกายภาพเช่นอะไรได้บ้างครับ
ๆ ก็อย่างเช่น ปัญหาในช่องปากค่ะ อาจจะเจ็บปาก มีแผลในปาก มีเหงือกอักเสบรุนแรง มีปัญหาเรื่องฟัน เช่น ฟันโยก ปวดฟัน เป็นฝีที่รากฟัน หรืออาจจะมีก้อนเนื้องอกในช่องปากในลำคอที่ขัดขวางการกิน
ครับผม
หรืออีกภาวะหนึ่งที่สำคัญคือภาวะกลืนลำบากหรือที่เรียกว่า dysphagia ค่ะ
กลืนลำบาก
ใช่ค่ะ อาจจะเกิดจากการอักเสบในลำคอมากๆ หรือมีปัญหาที่ระบบประสาทหรือกล้ามเนื้อที่ควบคุมการเคี้ยวการกลืนทำงานผิดปกติไปทำให้เขากลืนอาหารลงไปไม่ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือกลุ่มนี้จริง ๆ อยากกินนะ แต่ติดปัญหาทางกายภาพ เลยกินไม่ได้หรือกินลำบากมาก
ถูกต้องค่ะ ซึ่งการตรวจร่างกายอย่างละเอียดโดยเฉพาะในช่องปากและลำคอ ก็จะช่วยบอกได้เยอะในกลุ่มนี้ค่ะ
ครับ แล้วอีกกลุ่มล่ะครับ พวกที่ไม่ใช่กินไม่ได้ แต่เป็นไม่ยอมกินหรือไม่อยากกิน อันนี้คือยังไงครับ
ค่ะ กลุ่มนี้คือภาวะที่เราเรียกว่าเบื่ออาหารจริง ๆ หรือ true anorexia หรือถ้ากินน้อยลงแต่ยังกินบ้างก็เรียกว่า hyporexia คือน้องเขาไม่มีความอยากอาหาร หรือความอยากอาหารลดลงไปมากจริง ๆ ไม่ใช่เพราะมีอุปสรรคทางกายภาพ
แล้วทำไมเขาถึงไม่อยากกินล่ะครับ อันนี้น่าจะหาสาเหตุยากไหมครับ
อันนี้ละค่ะที่สาเหตุมันจะกว้างมากๆเลย อาจจะมาจากตัวโรคในระบบทางเดินอาหารเองโดยตรงเลยก็ได้ เช่น อาจจะมีภาวะกระเพาะอาหารอักเสบ ลำไส้อักเสบ มีสิ่งแปลกปลอมอุดตัน หรือแม้กระทั่งท้องผูกรุนแรงก็ทำให้ไม่อยากอาหารได้
อืม ครับ
หรือสาเหตุอาจจะไม่ได้มาจากทางเดินอาหารโดยตรงก็ได้ค่ะ แต่อาจเป็นโรคในระบบอื่น ๆ ของร่างกาย ที่ส่งผลทำให้น้องเขารู้สึกไม่สบายตัว คลื่นไส้ หรือเจ็บปวดจนไม่อยากอาหาร
โรคระบบอื่นๆ เช่นอะไรได้บ้างครับที่พบบ่อย
ก็เยอะเลยค่ะ เช่น โรคติดเชื้อต่างๆ ที่ทำให้มีไข้ไม่สบายตัว หรือกลุ่มโรคทางเมตาบอลิก ที่มีการทำงานของอวัยวะภายในผิดปกติไป เช่น ภาวะไตวาย ตับวาย หรือตับอ่อนอักเสบ
ๆ โอ้โห
หรืออาจจะมีความเจ็บปวดจากสาเหตุอื่น ๆ เช่น ปวดข้อ ปวดกระดูก มีเนื้องอกที่อวัยวะอื่น หรือเพิ่งผ่าตัดมา ผลข้างเคียงจากยาบางชนิดก็ทำให้เบื่ออาหารได้นะคะ หรือแม้กระทั่งปัจจัยทางจิตใจ เช่น ความเครียดความวิตกกังวล การเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมก็มีผลได้เหมือนกันค่ะ
โห ฟังดูแล้วสาเหตุมันกว้างมากจริง ๆ ครับสำหรับกลุ่มที่เบื่ออาหารหรือกินน้อยลงนี่
ใช่ค่ะ กว้างมาก ๆ ดังนั้นที่กลุ่มนี้เนี่ย การซักประวัติจากเจ้าของอย่างละเอียดเลยว่า มีอาการอื่น ๆ ร่วมด้วยไหม มีการเปลี่ยนแปลงอะไรก่อนหน้านี้หรือเปล่า ร่วมกับการตรวจร่างกายอย่างถี่ถ้วน และการตรวจทางห้องปฏิบัติการเบื้องต้น จะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากค่ะ
การตรวจเบื้องต้นนี่หมายถึงพวกตรวจเลือดตรวจปัสสาวะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลักๆ ก็คือการตรวจ CBC หรือ Complete Blood Count หรือการตรวจนับเม็ดเลือดสมบูรณ์ เพื่อดูว่ามีภาวะการติดเชื้อ การอักเสบ หรือภาวะโลหิตจางไหม แล้วก็ตรวจค่าเคมีในเลือด หรือ blood chemistry เพื่อประเมินการทำงานของอวัยวะสำคัญสำคัญ เช่น ตับไต ดูระดับน้ำตาล โปรตีน เกลือแร่ต่างๆ แล้วก็การตรวจปัสสาวะหรือ urinalysis อันนี้ก็ให้ข้อมูลสำคัญหลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่องโรคไต หรือการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะค่ะ
ครับผม ก็คือใช้ข้อมูลจากการซักประวัติ ตรวจร่างกาย แล้วก็ผลแลบเบื้องต้นพวกเนี้ยมาช่วยกันหาเบาะแส หรือตัดสาเหตุที่ไม่น่าใช่ออกไปก่อน
ถูกต้องค่ะ เป็นการเริ่มต้นสืบค้นที่ดีที่สุดสำหรับกลุ่มนี้ค่ะ
โอเคครับ ชัดเจนเลยสำหรับกลุ่มแรกคือน้ำหนักลดและกินน้อยลง เบื่ออาหารที่ต้องแยกเป็นกินไม่ได้กับไม่อยากกินแล้วก็ค่อยๆ สืบค้นไป ทีนี้มาถึงกลุ่มที่ 2 ที่ผมว่ามันท้าทายความคิดมากๆเลย คือกลุ่มที่น้ำหนักลดทั้งที่ยังกินเก่งอยู่ หรือบางทีกินจุมากกว่าเดิมด้วยซ้ำที่เรียกว่า polyphagia มันดูขัดแย้งกันในตัวเองนะครับ กินเยอะแต่ทำไมน้ำหนักลด
ใช่ค่ะ ตรงเนี้ยแหละค่ะที่มักจะทำให้เจ้าของแปลกใจ แล้วก็เป็นสัญญาณที่น่าสนใจมากๆ ทางการแพทย์ คือภาวะที่กินเก่งกินจุ แต่น้ำหนักลดเนี่ยมันบ่งชี้ถึงปัญหาหลักๆ อยู่ประมาณ 3-4 กลไกใหญ่ ๆ ที่ทำให้ร่างกายไม่สามารถเก็บสะสมพลังงานหรือสารอาหารที่กินเข้าไปได้ค่ะ
มีกลไกอะไรบ้างครับ
ค่ะ เราอาจจะเรียกรวมๆว่าเป็นภาวะการดูดซึม หรือการนำสารอาหารไปใช้ผิดปกติ หรือ malabsorption นะคะ ซึ่งมันอาจจะเกิดจาก 1. คือการย่อยอาหารผิดปกติหรือ maldigestion
ย่อยผิดปกติ
ใช่ค่ะ คืออาหารที่กินเข้าไปเนี่ย มันไม่ถูกย่อยให้เป็นโมเลกุลเล็กๆ พอที่ร่างกายจะดูดซึมได้ 2. คือการดูดซึมผิดปกติ หรือ malabsorption
อันนี้คือย่อยได้กระดูดซึมไม่ได้
ใช่ค่ะ ย่อยแล้วแต่ผนังลำไส้มีปัญหา ไม่สามารถดูดซึมสารอาหารที่ย่อยแล้วเข้าสู่ร่างกายได้
3 คือการนำสารอาหารไปใช้ผิดปกติ หรือ malutilization
ใช้ผิดปกติ คือดูดซึมเข้าไปแล้ว แต่ร่างกายอาจจะเอาไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง หรือมีการสูญเสียสารอาหารสำคัญสำคัญออกจากร่างกายไปมากผิดปกติ เช่นทางปัสสาวะ หรืออีกกลไกที่เกี่ยวข้องกันคือ 4. ร่างกายอยู่ในภาวะที่ต้องการพลังงานสูงมากๆ หรือมีการเผาผลาญสูงผิดปกติ หรือ hypermetabolism ค่ะ
โอ้โห มีหลายกลไกซ้อนกันอยู่เบื้องหลังการกินจุแต่ผอมลงนี่นะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งแต่ละกลไกเนี่ยก็จะมีกลุ่มโรคที่เป็นสาเหตุแตกต่างกันไปค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเราลองมาดูตัวอย่างโรคที่พบบ่อยๆ ในแต่ละกลไกได้ไหมครับ เริ่มจาก maldigestion หรือย่อยผิดปกติก่อนเลยครับ
ได้เลยค่ะ ถ้าพูดถึง maldigestion เนี่ย ตัวอย่างที่คลาสสิกที่สุดเลย คือภาวะที่ตับอ่อนทำงานผิดปกติไป จนไม่สามารถผลิตเอนไซม์หรือน้ำย่อยที่จำเป็นออกมาได้เพียงพอ ที่เราเรียกว่า EPI หรือ Exocrine Pancreatic Insufficiency ค่ะ
EPI ตับอ่อนสร้างน้ำย่อยไม่พอ
ใช่ค่ะ พอน้ำย่อยไม่พอ อาหารโดยเฉพาะไขมัน โปรตีนก็จะไม่ถูกย่อย พอไม่ถูกย่อยก็ดูดซึมไม่ได้ สัตว์ก็จะมีอาการผอมลงเรื่อยๆ ทั้งที่กินเยอะมาก แล้วก็มักจะมีลักษณะอุจจาระที่ผิดปกติ คืออึจะเยอะมาก ก้อนใหญ่ สีซีดๆ อาจจะดูมันๆ เยิ้มๆ เพราะไขมันที่ไม่ถูกย่อยปนออกมาเยอะค่ะ
อ๋อ สังเกตจากอึได้ด้วย อืม ครับ ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นลักษณะที่ค่อนข้างเด่นของ EPI เลยค่ะ
แล้วถ้าเป็นกลุ่ม malabsorption หรือดูดซึมผิดปกติล่ะครับ อันนี้เกิดจากอะไรได้บ้าง
กลุ่มดูดซึมผิดปกติหรือ malabsorption นี่ก็มีสาเหตุได้หลายอย่างเลยค่ะ ที่พบบ่อยๆ ก็คือกลุ่มโรคลำไส้อักเสบเรื้อรัง หรือ IBD Inflammatory Bowel Disease
IBD ลำไส้อักเสบเรื้อรัง
ค่ะ ในภาวะนี้ผนังลำไส้จะมีการอักเสบอย่างต่อเนื่องทำให้ความสามารถในการดูดซึมสารอาหารต่างๆ มันเสียไป สัตว์ก็อาจจะมีอาการท้องเสียเรื้อรัง หรืออาเจียนร่วมกับน้ำหนักลด ทั้งที่อาจจะยังกินอาหารได้ปกติ หรือกินเยอะขึ้นก็ได้ค่ะ
ครับ แล้วมีโรคอื่นอีกไหมครับ ในกลุ่มนี้
อีกโรคที่สำคัญมาก ๆ โดยเฉพาะในแมวสูงอายุนะคะ ก็คือภาวะต่อมไทรอยด์ทำงานเกิน หรือ hyperthyroidism ค่ะ
อ๋อ ไฮเปอร์ไทรอยด์ในแมว อันนี้เจอบ่อยเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ เจอบ่อยมากในแมวแก่ ภาวะนี้เกิดจากมีฮอร์โมนไทรอยด์ในร่างกายสูงผิดปกติ ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้มันจะไปเร่งอัตราการเผาผลาญของร่างกายหรือเมตาบอลิซึมให้สูงปรีดไปเลย แล้วมันก็ยังส่งผลให้ลำไส้มีการบีบตัวเคลื่อนไหวเร็วผิดปกติด้วยทำให้อาหารไหลผ่านเร็วเกินไป ร่างกายเลยดูดซึมสารอาหารได้ไม่ทัน
โห คือทั้งเผาผลาญเยอะขึ้น แล้วก็ดูดซึมได้น้อยลงด้วย
ใช่ค่ะ ผลก็คือแมวจะกินจุมาก แต่ผอมลงเรื่อยๆ อาจจะมีอาการอื่นๆ ร่วมด้วย เช่น กระวนกระวาย ร้องเสียงดัง หัวใจเต้นเร็ว ขนหยาบ หรือบางทีก็อาเจียนท้องเสียได้เหมือนกันค่ะ
ครับผม นอกจาก IBD กับไฮเปอร์ไทรอยด์แล้ว มีโรคอื่นอีกไหมครับที่ทำให้ดูดซึมไม่ดี
ก็อาจจะมีโรคของตับบางชนิด หรือโรคติดเชื้อเรื้อรังในลำไส้บางอย่าง หรือแม้กระทั่งมะเร็งในทางเดินอาหารบางประเภท ก็ทำให้เกิด malabsorption ได้เหมือนกันค่ะ แต่ IBD กับ hyperthyroid ในแมว ถือเป็นสาเหตุหลักๆ ที่พบบ่อยค่ะ
ครับ ชัดเจนครับสำหรับกลุ่ม malabsorption ทีนี้มาถึงกลุ่มสุดท้ายที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก คือ malutilization หรือ excessive loss หรือ hypermetabolism ที่ว่าร่างกายใช้พลังงานผิดปกติ หรือสูญเสียสารอาหารไปหรือเผาผลาญสูง อันนี้มีโรคอะไรบ้างครับ
ค่ะ กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มใหญ่และสำคัญมากเหมือนกันค่ะ ตัวอย่างแรกที่คลาสสิกมาก ๆ เลยคือโรคเบาหวาน หรือ diabetes mellitus ค่ะ
เบาหวาน อันนี้คนเป็นเยอะสัตว์ก็เป็นได้
ใช่ค่ะ เป็นได้ทั้งในหมาและแมว ในภาวะเบาหวานเนี่ย ร่างกายจะไม่สามารถนำน้ำตาลกลูโคสในเลือดไปใช้เป็นพลังงานได้อย่างปกติ เพราะขาดฮอร์โมนอินซูลิน หรืออินซูลินทำงานได้ไม่ดี พอน้ำตาลในเลือดสูงมากๆ เกินกว่าที่ไตจะดูดกลับได้หมด น้ำตาลก็จะถูกขับทิ้งออกมาทางปัสสาวะเยอะมาก
อ๋อ คือเสียพลังงานน้ำตาลออกไปทางฉี่
ถูกต้องค่ะ ร่างกายก็เลยขาดพลังงานทั้งๆที่กินเยอะเพื่อจะชดเชยพลังงานที่เสียไป สัตว์ก็จะมีอาการกินจุ ฉี่บ่อย กินน้ำเยอะแต่น้ำหนักลดลงค่ะ
ครับผม ชัดเจนเลยครับสำหรับเบาหวาน และมีโรคอื่นอีกไหมครับในกลุ่มนี้
มีค่ะ อย่างเช่น โรคไตบางชนิด โดยเฉพาะโรคไตเรื้อรังในระยะท้ายๆ อาจจะมีการสูญเสียโปรตีนออกไปทางปัสสาวะในปริมาณมาก ที่เรียกว่า protein loss nephropathy พอเสียโปรตีนไปเยอะๆ ร่างกายก็ขาดโปรตีน ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญ ก็ทำให้น้ำหนักลดกล้ามเนื้อฝ่อลีบได้ ทั้งที่อาจจะยังกินอาหารได้อยู่
อืม เสียโปรตีนทางไต
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างที่พูดไปแล้วในกลุ่ม malabsorption แต่ก็จัดอยู่ในกลไกนี้ได้ด้วยนะ ด้วย คือภาวะต่อมไทรอยด์ทำงานเกิน หรือ hyperthyroidism เพราะมันทำให้เกิด hypermetabolism หรือการเผาผลาญสูงมากๆ นั่นเองค่ะ
ครับผม
นอกเหนือนี้ก็ยังมีกลุ่มของเนื้องอกหรือมะเร็งบางชนิดค่ะ
มะเร็ง
ใช่ค่ะ เซลล์มะเร็งเนี่ยมันจะมีการแบ่งตัวและใช้พลังงานสูงมาก มันจะดึงเอาสารอาหารและพลังงานจากร่างกายไปใช้เยอะ จนทำให้ร่างกายโดยรวมผ่ายผอม ซูบซีดลงเรื่อยๆ ทั้งที่สัตว์อาจจะยังกินอาหารได้ปกติในระยะแรก ๆ ภาวะนี้เรามีศัพท์เรียกว่า cachexia
Cachexia
เป็นภาวะผอมแห้งจากมะเร็งค่ะ หรือแม้กระทั่งภาวะหัวใจล้มเหลวเรื้อรังในระยะท้ายๆ ก็สามารถทำให้เกิดน้ำหนักลดและกล้ามเนื้อฝ่อลีบได้เหมือนกันค่ะ จากหลาย ๆ ปัจจัยร่วมกัน ทั้งการเผาผลาญที่อาจจะสูงขึ้น การดูดซึมอาหารที่อาจจะไม่ดี และความอยากอาหารที่อาจจะลดลงในระยะท้ายๆ
โห ฟังดูแล้ว กลุ่มที่กินจุแต่ผอมลงนี่ สาเหตุก็เยอะและน่ากังวลไม่แพ้กลุ่มแรกเลยนะครับ ทั้ง EPI IBD Hyperthyroid เบาหวาน โรคไต มะเร็ง โรคหัวใจ
ใช่ค่ะ เป็นกลุ่มโรคที่มักจะต้องอาศัยการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมที่ค่อนข้างจำเพาะเจาะจง เพื่อยืนยันสาเหตุให้ได้ค่ะ
การตรวจเพิ่มเติมที่ว่านี่ เช่นอะไรบ้างครับ
ก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราสงสัยโรคอะไรมากที่สุดจากอาการ ประวัติและผลตรวจเบื้องต้นนะคะ อย่างเช่น ถ้าสงสัย hyperthyroidism ในแมว ก็ต้องตรวจวัดระดับฮอร์โมนไทรอยด์ในเลือดหรือ T4 ถ้าสงสัย EPI ก็ต้องตรวจเลือดเพื่อวัดระดับ TLI หรือ Trypsin-like immunoreactivity ซึ่งเป็นการตรวจการทำงานของตับอ่อนโดยตรง ถ้าสงสัย IBD หรือเนื้องอกในทางเดินอาหาร ก็อาจจะต้องทำอัลตราซาวด์ช่องท้อง หรืออาจจะต้องถึงขั้นส่องกล้องหรือผ่าตัดเพื่อเก็บชิ้นเนื้อไปตรวจ biopsy ถ้าสงสัยเบาหวานก็ต้องตรวจระดับน้ำตาลในเลือดและปัสสาวะ ถ้าสงสัยโรคไตที่เสียโปรตีน ก็ต้องตรวจวิเคราะห์ปัสสาวะอย่างละเอียด ดูอัตราส่วนโปรตีนต่อครีอะตินินในปัสสาวะ UPC ratio ร่วมกับค่าไตในเลือดค่ะ
ครับผมก็คือต้องใช้การตรวจพิเศษที่จำเพาะเจาะจงกับโรคที่สงสัย เพื่อให้ได้การวินิจฉัยที่แน่นอน
ถูกต้องค่ะ
โห ฟังทั้งหมดนี่แล้ว สรุปได้เลยว่า ภาวะน้ำหนักลดในสัตว์เลี้ยงนี่ มันมีความซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากเลยนะครับ การสังเกตแค่ว่าน้ำหนักลดอย่างเดียว อาจจะไม่พอ แต่ต้องดูเรื่องความอยากอาหารควบคู่ไปด้วย ซึ่งอันนี้เป็นเหมือนกุญแจดอกแรกเลยในการแยกกลุ่มสาเหตุ
ใช่ค่ะ การสังเกตความอยากอาหารนี่สำคัญมากจริง ๆ
แล้วจากนั้นก็ต้องอาศัยการสืบค้นอย่างเป็นระบบ เป็นขั้นตอนเลย ตั้งแต่การซักประวัติอย่างละเอียด การตรวจร่างกายทุกระบบ ไปจนถึงการตรวจทางห้องปฏิบัติการ ทั้งแบบเบื้องต้น และอาจจะต้องมีการตรวจพิเศษอื่นๆ เพิ่มเติม เพื่อจะหาสาเหตุที่แท้จริงให้เจอ
ถูกต้องที่สุดค่ะ เพราะอย่างที่เห็นว่าสาเหตุมันมีได้หลากหลายมาก ตั้งแต่ปัญหาที่ไม่รุนแรงมาก ไปจนถึงโรคร้ายแรงที่ต้องรีบรักษา ดังนั้นถึงแม้น้ำหนักตัวของน้องจะลดลงไปเพียงเล็กน้อย หรือดูเหมือนจะยังกินเก่งอยู่ ก็ไม่ควรจะชะล่าใจหรือมองข้ามไปนะคะ
จริงครับ อาจจะเป็นสัญญาณแรกที่เราจะช่วยเขาได้ทันท่วงที
ค่ะ มีประเด็นที่น่าสนใจอยากจะชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะ
ครับ
คือพอเรารู้แล้วว่าภาวะน้ำหนักลดเนี่ยมันมีความซับซ้อนแล้วก็มีสาเหตุได้มากมายขนาดนี้ ก็น่าคิดต่อว่าในฐานะเจ้าของเนี่ยมีวิธีไหนบ้างไหมที่เราจะสามารถฝึกการสังเกตการการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆในพฤติกรรมการกิน หรือสภาพร่างกายของสัตว์เลี้ยงของเรา เพื่อให้เราสามารถจับสัญญาณเตือนของปัญหาสุขภาพเหล่านี้ได้เร็วขึ้น หรือไวขึ้นกว่าเดิมบ้างไหมคะ
โอ้ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ทิ้งไว้ให้เราและคุณผู้ฟังได้ลองกลับไปคิดเป็นการบ้าน ว่าเราจะสังเกตสัญญาณเล็ก ๆ เหล่านั้นได้ดียิ่งขึ้นได้อย่างไรบ้าง เพื่อสุขภาพที่ดีของน้องหมาน้องแมวของเรานะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกเรื่องภาวะน้ำหนักลดในสัตว์เลี้ยงนะครับ ได้ความรู้และแนวทางไปเยอะเลยครับ
ยินดีค่ะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืม subscribe ช่องด้วยนะครับ